10 ความแตกต่างระหว่างฟุตบอลกับฟุตซอลมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ข้อที่1นะคะ สนามแข่งขัน ฟุตบอลนะคะจะเล่นในสนามหญ้าไม่ว่าจะเป็นหญ้าจริงหรือหญ้าเทียมที่มีพื้นที่กว้าง บางสนามนะคะก็มีความยาวเกิน 100 เมตร ส่วนฟุตซอลนะคะจะเล่นในสนามเรียบเช่นพื้นไม้ขัดมันหรือว่าพื้นยางที่มีขนาดเล็กกว่าสนามฟุตบอลนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะจำนวนผู้เล่น ฟุตบอลนะคะ แต่ละทีมจะมีจำนวนผู้เล่นฝั่งละ 11 คน ซึ่งก็รวมผู้รักษาประตูด้วย แต่ในฟุตซอลนะคะจะมีผู้เล่นเพียง 5 คนต่อทีมเท่านั้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทุกคนต้องทำได้ทุกอย่างทั้งรุกทั้งรับ และก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เวลาในการแข่งขัน ฟุตบอลนะคะจะมีเวลาในการแข่งขันทั้งหมด 90 นาที ซึ่งแบ่งเป็นครึ่งละ 45 นาทีค่ะ แต่ฟุตซอลนะคะจะมีเวลาในการแข่งขันทั้งหมด 40 นาที ซึ่งแบ่งเป็นครึ่งละ 20 นาทีนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ลูกบอล ลูกฟุตบอลนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่าน้ำหนักเบา แล้วก็มีแรงเด้งสูงค่ะ ซึ่งก็เหมาะกับการเตะระยะไกล การโยนข้ามสนามค่ะ ส่วนลูกฟุตซอลนะคะจะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็แรงกระเด้งต่ำค่ะ เพื่อลดการลอยของบอลในสนามแคบ แล้วก็ทำให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การเปลี่ยนตัวผู้เล่น ในฟุตบอลนะคะ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นจะจำกัดอยู่ที่ 3-5 คนต่อเกมค่ะ แต่ในฟุตซอลนะคะ การเปลี่ยนตัวจะไม่จำกัด แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ทันทีระหว่างเกมค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ กฎล้ำหน้า ในฟุตบอลนะคะ ถ้ามีผู้เล่นอยู่เกินแนวสุดท้ายของกองหลังฝ่ายตรงข้ามในจังหวะส่งบอลนั่นก็ถือว่าล้ำหน้าค่ะ แต่ในฟุตซอลนะคะจะไม่มีล้ำหน้าค่ะ ซึ่งก็ทำให้ผู้เล่นนะคะ สามารถหาพื้นที่ได้อิสระมากกว่าค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ผู้รักษาประตู ในฟุตบอลนะคะ ผู้รักษาประตูส่วนใหญ่จะอยู่ในกรอบประตูเป็นหลัก เพื่อเน้นการป้องกันลูกยิงไกลค่ะ แต่ในฟุตซอลนะคะ ผู้รักษาประตูสามารถออกมาเล่นนอกเขตได้ค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ขนาดสนาม สนามฟุตบอลโดยทั่วไปนะคะ จะมีความยาวประมาณ 100-110 เมตร และมีความกว้าง 64-75 เมตรค่ะ แต่ในสนามฟุตซอลนะคะ จะมีความยาวเพียง 25-42 เมตร แล้วก็มีความกว้าง 16-25 เมตรค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ ขนาดประตู ประตูฟุตบอลนะคะ มีขนาดใหญ่ 7.32 คูณ 2.44 เมตรค่ะ ซึ่งก็ใหญ่พอนะคะ ให้ผู้เล่น 3-4 คนยืนเรียงกันได้ ส่วนประตูฟุตซอลนะคะ ก็มีขนาดที่เล็กกว่าเพียง3คูณ2เมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทำให้การยิงประตูเนี่ยต้องใช้ความแม่นยำสูงค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 รูปแบบการเล่น ฟุตบอลนะคะ ก็คือเกมกลยุทธ์การวางแผนระยะยาว แล้วก็ความอึดของร่างกายค่ะ นักเตะนะคะจะต้องวิ่งมากกว่า 10 กิโลเมตรต่อเกม และก็ต้องเข้าใจการยืนตำแหน่งแบบละเอียดค่ะ ส่วนฟุตซอลนะคะ ก็คือเกมของความเร็ว การคิดไว แล้วก็การต่อบอลจังหวะเดียวค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย